สมัยก่อนเคยมีคนบอกป่านว่าป่านเป็นดารา คนนั้นไงดาราที่ชื่อสายป่าน ป่านก็จะพูดเลยว่าป่านไม่ใช่ดารา ป่านคืออาชีพนักแสดง ป่านก็ไม่ใช่ประเภทพวกที่ออกมานั่งบอกว่าหนูไม่ได้ทำ เพราะทำก็บอกว่าทำ เรายอมรับตรงๆ เพราะป่านจะถือคติว่าอะไรก็แล้วแต่ความจริงคือสุดยอดที่สุด เจ็ด ปีป่านก็อดทน สิบ ปีการทำงานป่านก็อดทน สักในวัย สิบแปด ถ้าขอที่บ้านและที่บ้านไม่ว่าแล้ว นั่นหมายความว่าประชาชนคนทั่วไปก็ไม่มีสิทธิ์มาว่า มันคือร่างกายของป่าน ผู้ปกครองของป่านไม่ได้มีปัญหา คุณเป็นใคร แล้วคุณพูดทำไมถ้าเกิดไม่ใช่รายการนี้น้อยมากที่จะได้เห็นป่านสัมภาษณ์ถึงประสบการณ์ความรักอื่นๆ ป่านไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคนอ่ะมันจะเจอความรักที่พอดีขนาดนี้
สวัสดีค่ะ รายการมารีฝากไว้ให้คิดนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นสายหวานมาก่อน แต่ตอนนี้กลายเป็นสายแรงหรือเปล่านะคะ เป็นผู้หญิงที่อยู่ในกระแสตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับเขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่สายป่าน
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกลุคพี่ป่านจะดูเหมือนเป็นคนแรงเนาะ แต่ในความเป็นจริงคือไม่แรงใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นคนรู้จักป่านอะทุกคนจะรู้ว่าป่านอะเป็นคนจริงจัง เป็นคนสุดโต่ง ทำอะไรทำจริงๆ ทำสุดตั้งแต่เด็กแล้ว สิบ กว่าปีที่แล้วอะค่ะ โซเชียลมันไม่ได้ทำให้คนธรรมดาทั่วไปใกล้ชิดกับนักแสดงดารามากขนาดนี้ มันก็เลยอาจจะมาจากด้วยบทงาน แล้วก็สิ่งที่คนทั่วไปเห็นป่านในที่สาธารณะ อย่างบางฉากที่มันมีการแบบสูบบุหรี่หรือการพูดจาตรงๆ เนื่องจากบทนะคะ เนื่องจากการถ่ายทำคนก็เลยตัดสินเราไปแล้ว เด็กคนนี้ต้องแรงแน่ๆ คนธรรมดาทั่วไปถ่ายทอดบทบาทแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ สมัยก่อนตอนที่เราวัยรุ่น มันก็มี hang out ถ้าป่านไม่ทำเลยแล้วป่านนั่งสมาธิตั้งแต่ สิบห้า อันนี้คือเรื่องแปลก อันนี้คือป่านโกหก แต่ว่าในเมื่อป่านทำจริงๆ คนทุกคนเคยปาร์ตี้ เราก็ไม่เห็นจะแปลกที่มันมีภาพหลุด ก็เที่ยวจริงๆ ในเมื่อป่านไม่ได้เจอเพื่อนที่โรงเรียน ตอนม.ปลาย เพราะเราทำงานตั้งแต่เด็ก การที่เราไปเจอเพื่อนหลังเพื่อนเลิกเรียนแล้วเราเลิกงานพอดี เราเลิกกองสามทุ่มสี่ทุ่ม เราจะไปเจอเพื่อนที่ไหนถ้าไม่ใช่ที่เที่ยว
ด้วยโซเชียลมีเดียทุกคนจะเห็นคนคนหนึ่งจากรูปอะซึ่งจริงๆรูปอะมันไม่ได้เล่าได้แบบครบทุกอย่าง โดนจัดโดนหาว่าแบบแรงเซ็กซี่ติดเที่ยวอะก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะ เราก็คือมนุษย์คนหนึ่งอะมีมุมปาร์ตี้ มีมุมน่ารัก มีมุมทุ่มเทจริงใจ คือทุกคนมันมีแบบหลายมุมอยู่แล้วอะเหมือนเราโดนตีกรอบไว้ด้วยแบบมุมเดียวที่เขาเห็นเป็นแว็บแรก
โทษคนเสพอะแหละ เสพแบบไม่มีสติ แยกแยะไม่ออก ป่านก็ไม่ใช่ประเภทพวกที่ออกมานั่งบอกว่าหนูไม่ได้ทำ เพราะทำก็บอกว่าทำ เรายอมรับตรงๆ เพราะป่านจะถือคติว่าอะไรก็แล้วแต่ความจริงคือสุดยอดที่สุด
มีข่าวเสียเสียหายหายเยอะมาก one night stand มีข่าวว่าท้องแต่มีอะไรที่แบบพีคๆที่เรารู้สึกว่าแบบเกินเรื่องอะ
สำหรับป่านอะไม่มีอะไรที่ทำให้ป่านรู้สึกว่ามันพีคเลย ถ้าใครจะกุข่าวอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ก็ไม่จริงแล้วป่านก็หัวเราะเยาะด้วยนะ หมายถึงว่าเมื่อเวลามันผ่านไป ตอนนั้นที่มันมีพิธีมั่น พิธีสู่ขอ เป็นเรื่องงามยามดีที่ที่บ้านเขาดูกัน มันเป็นการสู่ขอภายในที่ไม่ได้เปิดให้ทุกคนรู้ แล้วก็ไม่ได้ส่งข่าวไปให้สื่อมวลชนรู้ เขาก็เลยคิดว่า อ้าว สายป่านมั่นสายฟ้าแลบท้องหรือเปล่า ป่านก็ไม่ได้พูด มีคนถามมันก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะรอดู จนกระทั่งวันนั้นจนถึงวันนี้สี่ปีแล้ว ถ้าเกิดมีลูกก็คือลกบูดไปแล้วอะค่ะ คนหรือช้างท้องสี่ปี โชคดีของป่านอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ย้อนกลับไปตอนที่ป่านเริ่มทำงานอะป่านดันไปคลุกคลีกับวงการภาพยนตร์มากกว่าวงการโทรทัศน์ ดังนั้นในวงการภาพยนตร์ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้ตัดสินเราจากลุคหรือจากคำพูดอื่นๆข่าวลืออื่นๆเขาตัดสินเราจากการทำงานป่านจะ hang out ยังไงก็ได้แต่ว่าเช้ามาป่านไปทำงานตรงต่อเวลาป่านรับผิดชอบบทได้ป่านอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะครบจนกระทั่งเลิกกองแล้วทำงานออกมาแบบมีคุณภาพเขาสามารถส่งชื่อป่านเข้าชิงรางวัลต่างๆในสาขาต่างๆได้จบป่านก็เลยไม่ได้มาสนใจเรื่องข่าวลือหรือเรื่องคอมเมนต์ต่างๆป่านสนใจแค่ว่าคนจ้างงานป่านได้งานที่เขาควรจะได้เหมาะสมกับราคาอันนี้คืออาชีพสมัยก่อนเคยมีคนบอกป่านว่าป่านเป็นดาราคนนั้นไงดาราที่ชื่อสายป่านป่านก็จะพูดเลยว่าป่านไม่ใช่ดาราป่านคืออาชีพนักแสดงรับเงินเขามาเขาจ้างเราเราทำงานให้เขาความเป็นดาราป่านต้องเป็นทั้งร่างกายเป็นทั้งตัวเป็นทั้งจิตวิญญาณป่านต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแต่ว่าอันนี้คือป่านเป็นนักแสดงป่านเป็นอาชีพเว้ยดังนั้นหมายความว่าชีวิตจริงป่านใช้ชีวิตได้
แต่ลุคก็เปลี่ยนไปเหมือนกันเนาะจากแต่ก่อนจะเห็นว่าเล่นหนังบทใสๆอะไรเงี้ยดูเป็นคนหวานๆแล้วก็แบบพอโตมาก็เริ่มแบบมีสักบ้างแต่งตัวก็ดูแรงขึ้นอะไร
จริงๆมันน่าจะเกิดจากความชอบอะค่ะแล้วก็ด้วยวัยตอนเด็กอะคือป่านเป็นคนทำอะไรด้วยความแบบไม่อยากให้ที่บ้านเดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วจะทำให้ที่บ้านโดนด่าป่านจะเลี่ยงแล้วก็เลยรอจนถึงวันเวลาที่เหมาะสมในวันที่เราโตขึ้นในวันที่เราเรียนมหาลัยในวันที่ทุกคนเริ่มยอมรับว่าอ๋อสายป่านก็เป็นของเขาแบบนี้เราถึงเริ่มชัดเจนในสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กสักในวัยสิบแปดถ้าขอที่บ้านแล้วที่บ้านไม่ว่าแล้วนั่นหมายความว่าประชาชนคนทั่วไปก็ไม่มีสิทธิ์มาว่ามันคือร่างกายของป่านผู้ปกครองของป่านไม่ได้มีปัญหาคุณเป็นใครแล้วคุณพูดทำไม
เข้าเรื่องประเด็นความรักเลยละกัน คนจะเห็นภาพความรักของพี่สายป่านจากข่าว บางอันก็จริง บางอันก็ไม่จริง ขอถามโดยตรงเลยละกัน ทั้งหมดพี่สายป่านมีแฟนมากี่คนคะ
ประมาณสี่ใช้คำว่าประมาณค่ะบางคนก็ไม่ได้จำ
บางคนไม่น่าจะจำ <laughs> เวลาคบกับใครเป็นคนแบบไหนอะเป็นคนงี่เง่าไหม
ไม่งี่เง่าเป็นคนทุ่มเทเป็นคนให้และอยากได้กลับมันก็เลยค่อนข้างเป็นความรักที่ผิด
แต่มีคนนึงขับเฮลิคอปเตอร์มารับ
ฮะ
เครื่องบินค่ะเครื่องบินเครื่องบินส่วนตัวค่ะ
อ๋อเครื่องบินไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์เราอะข่าวเราอะ
ชาวบ้านปะ
ชาวบ้านสุดๆเฮลิคอปเตอร์
เป็นนักบินค่ะมีเครื่องบินส่วนตัวบางทีความสุขมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองหรือความรวยตรงนั้นเรายังรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แรกๆก็อาจจะแบบว้าวฮัลโหลเพื่อนเดี๋ยวกูนั่งเครื่องบินไปเที่ยวเว้ยแฟนกูขับเครื่องบินมารับวันนึงเวลาผ่านไปเราก็รู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงเรามันไม่น่าจะใช่แบบนี้ว่ะก็แค่นั้นเองค่ะคือในแต่ละครั้งแต่ละความรักที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะมีประสบการณ์หรือมีบทเรียนสอนเรามากขึ้นอย่างตอนแรกเรารู้สึกว่าเราคาดหวังเราให้เราคาดหวังเราผิดหวังเราก็เสียใจความรักที่ดีไม่ควรจะให้ขนาดนี้ไม่ควรจะทุ่มเทขนาดนี้เพราะวันหนึ่งที่เรารู้ตัวว่าเราให้เยอะเกินไปเขาก็เสียนิสัยแล้วแล้วพอถ้าเกิดเราเปลี่ยนเราเป็นไม่ให้ก็กลายเป็นว่าเราเปลี่ยนไปดังนั้นไม่ใช่ก็กด next พอ next มา เราโดน treat เขาให้ให้ให้เราก็รู้สึกว่าโอ้การรับมากไปมันก็ไม่ดีอ่ะ next ถ้าเกิดไม่ใช่รายการเนี้ยน้อยมากที่จะได้เห็นป่านสัมภาษณ์ถึงประสบการณ์ความรักอื่นๆป่านพูดได้เพราะว่าเป็นกรณีศึกษาเผื่อว่าหลายคนกำลังมีปัญหากับความรักก็จะได้รู้สึกว่าเออมันไม่ผิดนะการที่คนเราจะมีจำนวนรักที่มากครั้งแต่ว่าเราจะเจอครั้งหนึ่งที่มันจะอยู่กับเราไปจนวันตาย
เหมือนมาให้กำลังใจ ให้ทุกคนเชื่อว่าแบบต่อให้เจอความรักที่ห่วยแตกขนาดไหนอยู่ มันมีโอกาสที่เราจะเจอคนที่มันลงล็อกขนาดนี้
อดทน
จริงๆอ่ะนี่ไม่ได้มองว่ามีแฟนเยอะผิดนะ นี่มองว่ามีแฟนพร้อมกันอ่ะผิด <laughs> ถ้าแบบมีแฟนหลายคนหรือมั่วหรือไม่ได้จริงใจหรือแบบหลอกให้คนอื่นแบบเข้าใจว่าแบบเออเขาสำคัญกว่าที่เขาเป็นจริงๆ ถ้าในเรื่องของการแบบมีแฟนคนนี้ไม่ใช่เลิกเปลี่ยนลองดูใหม่ เขามองว่ามันไม่ได้ผิดเลย พี่ป่านอาจจะคนที่สี่แล้วเจอละคนที่ใช่ เขาอาจจะต้องรอสิบสองคนก็ได้ ใครจะไปรู้ว่าจังหวะชีวิตที่เราจะไปเจอกับคนที่เขาลงล็อกกับเราแบบพอดีสุดๆอ่ะ มันจะเป็นที่คนที่เท่าไหร่ ต่อให้ตัวเองต้องคบเป็นสิบคนอ่ะ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่า value ในตัวเราลดลงอ่ะ ก็เราสู้เพื่อความรักอ่ะ เรายังอยากที่จะไขว่คว้ายังอยากที่จะตามหาความรักที่มันเหมาะสมกับเราและที่มันแบบเข้ากับเราได้ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าตัวเลขแบบไม่สำคัญเลย ความพอดีในความรักครั้งเนี้ย ความพอดีมันอยู่ตรงไหน
พูดเป็นข้อเยอะมากยาวมากวันนี้ก็พูดไม่จบป่านไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคนอ่ะมันจะเจอความรักที่พอดีขนาดนี้ณวันนี้นะคะวันนี้วันหนึ่งข้างหน้าป่านไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลายคนบอกว่าถ้าวันหนึ่งมันใช่มันจะใช่เองเว้ยคำนี้มันดูเป็นแบบนิยายน้ำเน่ามาตลอดในหัวของป่านจนกระทั่งวันนี้ได้เจอแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อมันมีอยู่จริงมันคือคนที่เราไม่จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนพยายามไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดีตลอดเวลาเราสามารถเป็นนางยักษ์นางมารร้ายคือเขารับในสิ่งที่เราแย่ที่สุดได้รับคนเลวในตัวเราได้แล้วก็รับนางฟ้าในรูปแบบของเราได้ป่านแค่เป็นป่านในทุกๆวันแล้วเขารักเราโคตรๆแล้วเขาก็เป็นเขาในทุกๆวันแล้วเรารักเขาโคตรๆเรารู้ว่าเขาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต่อให้เขาแสดงด้านลบด้านร้ายของเขาออกมามันไม่ได้ทำให้เรารักเขาน้อยลงเลยคิดตลอดเลยว่าถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วไม่เจอเขาหรือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราอยู่กันไม่ได้เขาก็อยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้
เขาเป็นคนนิสัยไม่ดี แต่เป็นคนนิสัยไม่ดีที่แก้ไขได้อยู่ คือนิสัยไม่ดีเรื่องอะไร
คือ
คนทุกคนบนโลกใบนี้นิสัยไม่ดีแต่เรานิสัยไม่ดีแบบไหนมาเรียนก็ต้องมีมุมที่นิสัยไม่ดี
ใช่เยอะเยอะเยอะมาก
เออป่านเองก็ต้องเป็นคนที่นิสัยไม่ดีแยกระหว่างนิสัยกับจิตใจจิตใจคือสันดานนิสัยไม่ดีมันแก้ได้เว้ยแต่ว่าจิตใจสันดานไม่ดีมันแก้ไม่ได้อย่างวุฒินะเขามีนิสัยไม่ดีบางมุมแต่ประเด็นคือวุฒิเขาเป็นคนจิตใจดีเป็นคนสันดานดีมันเลยปรับเปลี่ยนได้
เขานิสัยไม่ดีอะไรบ้างอ่ะ
โวยวายแอคขึ้นมาแวดขึ้นมาบ้างบางจังหวะนิสัยไม่ดีทำทำไมน่าเกลียดน่าเกลียดมากเหมือนยักษ์เลยวุฒิทำกับป่านครั้งนี้ป่านไม่โกรธนะแต่ป่านนับหนึ่งอย่าให้ป่านนับสองอย่าให้ป่านนับสามนะเพราะป่านไม่ชอบเลยแบบนี้ถ้าเลิกได้เลิกทำกับป่านได้ครั้งนี้ครั้งเดียวนะแต่ถ้าเกิดไปทำกับคนอื่นคือถ้าเกิดเขาไม่ได้มีต้นทุนเป็นความรักก็คือเขาตัดสินวุฒิเลยนะว่าวุฒิเป็นคนไม่ดีเขาก็งงเลยแล้วเหมือนกับเขาก็คิดได้แล้วมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมันคือวิธีการรับมือแบบป่านไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีๆมารีจะไปบอกแฟนมารีแบบว่า
เฮ้ยทำนี้ได้ไงหน้าเหมือนยักษ์เลยนะ
น่าเกลียดว่ะไม่ได้หมายความว่าคู่ของมารีจะได้ผลนึกออกว่า
เออ แล้วเขามีอะไรให้เราเปลี่ยนบ้างไหม
เปลี่ยนอย่างที่ทุกคนเห็นอะเป็นคนพูดจาชัดเจนมาก ตอนเด็กอะเคยพูดจาแบบเสียดแทง และรู้สึกสะใจเพราะเราจะรู้สึกว่าสงครามประสาทครั้งนี้เราเป็นคนชนะ พูดกับวุฒิไปครั้งหนึ่งเหมือนกัน เป็นลักษณะการพูดแทงใจดำเพราะนี่แหละขู่ด้วยการเลิกลาเลยเขาพูดกับป่านมาคำหนึ่งว่าพูดแล้วนะ ก่อนจะพูดอะไรคิดให้ดี เพราะทุกคำที่พูดมาแล้ว ถือว่าคิดแล้ว หลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นรับผิดชอบคำพูดตัวเองนะไม่พูดคำว่าเลิกอีกเลย กลัวต้องรับผิดชอบ
เป็นอะไรที่ควรจะบอกท่านผู้ชมทุกคนนะ การบอกเลิกกันด้วยการแบบประชดประชันหรืออะไรก็ตามอะมันเป็นเรื่องที่แบบเอฟเฟกต์คนไม่เหมือนกัน
ถ้าเจอไม้แข็ง
จริงๆมันก็เป็นอะไรที่ไม่ควรพูดนะในความรักที่ดีอะมันมีผลต่อสิ่งที่สร้างมาทั้งหมดทีละหน่อยอยู่แล้ว
เราก็สบายใจมากตรงที่ว่าเออว่ะเวลาเรามีอะไรเราคุยกับเขาได้ตรงๆเลย คือมันมีน้องมีเพื่อนอีกหลายๆคู่ที่อยู่รอบตัวคู่ป่าน แล้วเขาเห็นป่านกับวุฒิเขาก็แปลกใจว่าคู่รักบ้าอะไรทำไมมึงถึงหัวเราะกันตลอดเวลาทำไมมึงถึงเหมือนเพื่อนกันทำไมมึงถึงไม่ทะเลาะกันทำไมมึงถึง enjoy กับทุกสิ่งทุกอย่างที่อีกคนนึงทำไม่โทษว่าเพราะฉันหรือเพราะเธอทำไมคุณถึง support กันทำไมพี่วุฒิถึงอยู่ข้างหลังพี่ป่านทุกครั้งที่พี่ป่านว้าเหว่ทำไมพี่ป่านถึงเป็นมือคอยประคองพี่วุฒิในวันที่พี่วุฒิอ่อนแอวันหนึ่งที่เราไม่อยากจะเสียใครสักคนหนึ่งไปแล้วเขาเป็นคนที่สำคัญและดีมากๆในชีวิตเราเราจะทำทุกทางเพื่อรักษาคนคนนี้ไว้
พี่วุฒิเขาหึงพี่ป่านบ้างไหม
เขาจะรู้เลยว่ามันเป็นงานเข้าฉาก love scene เขาจะสนิทกับพระเอกหรือว่าคู่พระทุกคนที่ป่านทำงานด้วยเขาก็เลยไม่หึงเพราะเขารู้สึกว่าเขากับพระเอกก็เป็นเพื่อนกันคือวุฒิเขาไปกองอยู่แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วอ่ะคู่พระที่ต้องเข้าฉากกับป่านอ่ะเขาก็จะเดินมาหาวุฒิเองบอกพี่วุฒิครับขอโทษนะครับขออนุญาตนะครับวุฒิก็บอกทำงานเลยเต็มที่แล้วคือถึงฉากนั้นๆอ่ะเขาก็จะไม่อยู่ไม่มากดดันป่านอ่ะไม่ค่อยหึงวุฒิเลย มีคนถามคำถามนี้เยอะมาก หึงไหม เพราะว่าวุฒิเป็นครูสอนดำน้ำ เขาต้องอยู่กับผู้หญิงที่ใส่บิกินี่และชุดว่ายน้ำ
อืม
ตลอด
เข้าใจว่าแบบสังคมวงวงการดำน้ำอ่ะมันก็จะแบบเออ
สวยอ่ะ
ใช่แล้วมันก็จะมีผู้หญิงบางคนที่มาหาวุฒิเขาไม่ได้อยากได้วุฒิหรอก แต่เขาแค่อยากชนะป่าน
ไส้
เข้าใจปะ
หมั่นไส้แทน
เข้ามาหาวุฒิเพราะอยากชนะป่าน อยากรู้สึกว่าครั้งหนึ่งถ้าเกิดกูทำให้สามีของดาราอ่อนไหวได้อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะชนะป่านแต่โชคดีมากเลยตรงที่วุฒิอ่ะมันเปิดพวก direct ไอ จี ผู้หญิงนมโตปุ๊บมันก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาหาป่านเลยว่าให้ตอบว่าไงดีอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดป่านนั่งอยู่ข้างๆวุฒิก็หันมาให้ป่านดูเลย คือเราเคยคุยกันไปแล้วเรื่องพวกเนี้ยเราจะไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นเพราะว่าเราเสียดายความสัมพันธ์ของเรามากๆกว่าเราจะแบบวนมาเจอกัน ดังนั้นการกอดกันให้แน่นการจับมือกันให้แน่นอ่ะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราจะไม่ให้เรื่องโง่ๆพวกเนี้ยมาทำลายสิ่งที่เราสร้างกันมา มีเคสหนึ่งเว้ยที่ส่ง direct ไอ จี เข้ามาให้วุฒิส่งมาเป็นรูปแบบบีบนมมาให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วป่านอ่ะก็ถ่ายรูปแล้วให้วุฒิอ่ะถือโทรศัพท์ตัวเองอย่างเงี้ย แล้วป่านก็ถ่ายจากโทรศัพท์ป่าน แล้วป่านก็ direct ไอ จี ไปหาผู้หญิงคนนั้น แล้วก็เขียน question mark เขาก็เลยตกใจ พี่ป่านคะหนูขอโทษค่ะ พอดีว่าหนูทักไปเพราะหนูอยากเรียนดำน้ำกับพี่วุฒิ หนูไม่รู้ว่าจะติดต่อพี่ป่านยังไงกลัวพี่ป่านไม่เห็น direct ไอ จี ก็เลยติดต่อไปทางพี่วุฒิ หนูชื่นชอบคู่พี่มากๆเลยค่ะ เขาก็พิมพ์พรั่งพรูมาเลยนะ แล้วป่านก็บอกว่าค่ะ ไอ จี ป่านเปิดสาธารณะค่ะ คน follow เยอะกว่าวุฒิอีก อย่าหาทำ
การแต่งงานอะในมุมมองของตัวเอง คนเราแต่งงานเพื่ออะไร มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องแต่งงานกัน
แต่งงานเพื่อใช้ชีวิตคู่ แฟนกับคู่ชีวิตต่างกันเลยนะ แฟนก็คือแฟน เราคบกันแบบแฟน มันก็จะมีมุมที่เรากลับบ้านเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเรามีปัญหาอะไรเราสามารถโทรหาพ่อหาแม่ได้ เขาจะกลับไป hang out กับเพื่อนเขาก็ได้ อันนี้คือแฟน ชีวิตคู่หรือคู่ชีวิต เมื่อไหร่ที่เราเป็นสามีภรรยากันแล้ว เขาจะทะเลาะกับเมีย แล้วออกไปเล่าไปพ่นทุกอย่างให้เพื่อนฟังไม่ได้ เราจะโทรไปร้องห่มร้องไห้กับพ่อกับแม่เราไม่ได้ มันเลยเป็นการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างสนุกตรงที่ว่าเราถึงได้นั่งจับมือแล้วคุยกันว่ายังไง เพราะคู่ชีวิตมันต้องคุยกันก่อนสองคนป่านไม่รู้ว่าชีวิตคู่คนอื่นๆเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ของป่านมันเป็นแบบนี้ป่านเลยรู้สึกว่ามันว่ะ เราได้แก้ปัญหากันจริงๆว่ะ มันมีคำหนึ่งค่ะ ที่ตอนที่รดน้ำสัง คุณพ่อกับคุณแม่ป่านรดแล้วก็อวยพรป่าน เขาบอกป่านคำเดียวเลยว่า ชีวิตคู่หลังจากนี้คือความรักและความอดทน ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่เราต้องอดทน สมมุติว่ามันมีกรณีที่วุฒิอาจจะนิสัยไม่ดีอีกตะคอกโวยวายแทนที่เราจะแบบปี๊ดป๊าดเราก็ อดทน เมื่อไหร่ที่เราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นภรรยาแล้ว มันมีความอดทนบางอย่างที่อยู่ดีก็มา เหยียบอยู่บนบ่าเรา เขาก็เหมือนกัน เขาคือสามี สามีคือหัวหน้าครอบครัว คือเสาหลักของบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ วุฒิเขาจะพยายามเข้มแข็งเพื่อให้เรามีไหล่ไว้พิงตลอดเวลา มันคือภาระ มันคือหน้าที่ มันคือ status มันคือทุกอย่างเลยอะแล้วป่านไม่ได้ให้ความสำคัญเวลาก่อนแต่ง ถ้าป่านรู้สึกว่าใช่ก็คือแต่ง เวลาหลังจากแต่งงานดีกว่า แต่งแล้วอยู่กันยืดหรือเปล่า อันนี้สำคัญ อยู่ยังไงอยู่ให้ยาว อยู่ยังไงอยู่ให้รักกัน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต คบกันสองปีแต่งกันเลย เนี่ยตอนนี้แต่งกันมาห้าปีโคตรสนุกเลย มันรู้สึกว่าดีใจมากที่เราได้แชร์
คือสองปีสำหรับเราถ้าแบบในวัยเนี้ยคุยกันแล้วรู้สึกว่าใช่ก็แต่งเลยก็ได้ มันอยู่ที่ใจของคนสองคนอะมันก็จะมีบางคู่ที่แบบเราเห็นแล้วเราแบบรู้สึกเออเป็นห่วงนิดนึง การแต่งงานเป็นการเหมือนแบบเฮ้ยเราอายุเยอะแล้วอะเราอยากมีลูกอะชีวิตเนี้ยเราไม่อยากมีลูกแก่ณจุดเนี้ยเธอใช่สำหรับเราเราใช่สำหรับเธอปะอาแต่งเลย โดยที่ไม่ได้มามองหลักๆว่าสองคนเนี้ยจะอยู่กันได้ไหมจนถึงวันตายจริงๆ
เราไม่ได้มีเป้าว่าเราจะต้องรีบแต่งงานมีลูกเพราะว่าอายุเราสามสิบแล้วป่านไม่เคยคิดแล้วป่านก็ไม่เคยหวังจะให้คนอื่นมาดูแลเราเพราะว่าเราดูแลตัวเองได้ดีด้วยพ่อแม่เราก็ดีมากๆเราไม่ได้ขาดแคลนความรักเลยเพราะว่าทุกคนในครอบครัวเข้าใจเราเราเลยไม่ได้นีดอะไรจากเขาเลยการที่แต่งกับเขาจริงๆมันคือความรักจริงๆแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตคู่จริงๆวันนี้ชีวิตคู่มันยังสนุกมากๆอยู่แต่ว่าวันหนึ่งอะความเป็นเพื่อนความสนุกตรงนี้มันจะหายไปเราก็เลย plan กันว่าเมื่อไหร่ที่เริ่มจะหายเราจะทำให้ชีวิตคู่ของเรายังสนุกด้วยการมีลูกเพื่อที่จะได้เอาความสนใจทั้งหมดของเราทั้งสองคนไปลงที่ลูกแล้วเราก็จะมานั่งชื่นชมว่าลูกของเราน่ารักแบบไหนวุฒไปรับปั่นไปส่งมันก็อาจจะสนุกมากขึ้น
มีอะไรที่อยากจะฝากให้กับคนที่ judge เรามาตลอด คนที่แบบดูถูกชีวิตเราอะทั้งที่ในความเป็นจริงคือแบบเขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆ
มันก็หัวเราะในใจของมันมาตลอดนะหมายถึงว่าป่านก็แบบภูมิใจในตัวเองมาตลอดตรงที่ว่าทุกอย่างที่เขาพูดเกี่ยวกับป่านทั้งหมดอะไม่ไม่เป็นความจริงเลยป่านอดทนเจ็ดปีจากคำคอรหาว่าเขาหาว่าป่านใจแตกเรียนไม่จบและยิ่งดาราเนี่ยอาจารย์มหาลัยก็จะบอกว่าทำงานอย่างเงี้ยสวยแต่ไม่มีสมองหลังจากอาจารย์พูดอะไรพวกเนี้ยเขาสามารถเช็คชื่อป่านได้เลยไปเข้าเรียนทุกวันแบบตรงต่อเวลาป่านเรียนจบสามปีครึ่งมหาลัย เกียรตินิยม ป่านสะใจมาก เขาบอกว่าป่านนั้นรับบทใกล้เคียงตัวเอง ป่านอดทนรับบทที่หลากหลาย แตกต่าง ท้าทาย มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในแต่ละบท จนกระทั่งวันหนึ่งป่านถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม สุพรรณหงษ์ ป่านคว้าสุพรรณหงษ์มาไว้กับตัวได้ อันนั้นถือว่าสำเร็จแล้วนะ ด้านของการทำงาน แต่ป่านก็ยังไม่หยุดแค่นั้น ป่านรับบทที่หลากหลายขึ้นอีก ป่านลองรับบทที่เป็นนักแสดงสมทบเพื่อดันให้ตัวนางเอกเขาขึ้น คือเป็นบันไดให้อีกคนนึงแบบ talent นึกออกไหม แล้วป่านก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงสมทบ ป่านก็ไปคว้ารางวัลสมทบมาไว้อีก ก็เท่ากับว่าป่านมีรางวัลการันตี ป่านตั้งใจทำจริงๆ เจ็ด ปีป่านก็อดทน สิบ ปีการทำงานป่านก็อดทน ชื่อสายป่านอ่ะมันคือชื่อหนึ่งที่ลอยตัวเหนือปัญหาทั้งหมด เพราะป่านไม่เคยลงไปยุ่งกับดราม่า ป่านไม่เคยออกมาพรั่งพรูว่าไม่ใช่ไม่เคยออกมาแก้ข่าวเกี่ยวกับคำคอรหาของคนอื่นๆ แต่ป่านทำให้เขาเห็นและป่านรู้สึกว่าการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูดเสมอ ป่านผ่านพ้นทุกอย่างมาจนถึงวันเนี้ย คนทุกคนก็เลยเข้าใจป่านมากขึ้นว่าสายป่านคือสายป่าน การอดทนของป่าน สิบ ปีที่ผ่านมา มันมีผลวันนี้ก็เลยรู้สึกไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาเลย
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ป่านมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้ก็ได้มุมมองอะไรเยอะแยะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ เขาต้องกลับไปสะท้อนคิดถึงชีวิตตัวเองด้วยตอนนี้
สู้ๆนะคะ
พี่ป่านต้องเลือกระหว่างคนที่ดีที่สุดกับคนที่รักที่สุดอะจะเลือกใคร
ตอนแรกที่รักมันก็ไม่ได้เลวหรอก แต่ว่ามันมาเลวตอนไหนก็ไม่รู้เว้ย แล้วมารู้อีกทีนึงก็คือมันเลวแล้ว แล้วก็เสือกรักไปแล้วด้วย ถ้าเกิดให้เราไปเลือกคนเลวตั้งแต่แรกไอ้นี่แม่งดูเป็นแบดบอยมาก เราก็คงไม่เลือก เอาให้เขาเป็นคนที่เรารักแล้วเป็นคนดีด้วยไม่ได้หรอ <laughs> คือเราคงไม่ไปรักคนเลวอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ไม่เคยรักคนเลวเหรอ
มารีรักคนเลวตลอด
จริงเหรอดีใจด้วยบ้าบอ
ด่าใครด่าใครวะ
คนถูกหวยแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะคะ กดเปิดกระดิ่งด้วย และถ้าอยากดู อี พี อื่นๆ ก็กดฝั่งนี้เลยค่ะ